จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกว่า เงินเก็บของคุณที่นอนนิ่ง ๆ อยู่ในธนาคาร ไม่ได้แค่กำลังถูกเงินเฟ้อปล้น แต่มันกำลังขี้เกียจและอู้งานอย่างน่าเสียดายที่สุดครับ
คนส่วนใหญ่ถูกสอนให้เก็บออมเงิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ แต่ในสมการนอกตำรา เราจะพาคุณไปไกลกว่านั้น เราจะสอนให้คุณสร้างเครื่องจักรผลิตเงินสด ที่ทำงานให้คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ในยามที่คุณหลับ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมการนอกตำรา ดิฉันยายไหมค่ะ
และผมพี่ตัวแปรครับ พอดแคสต์ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณจากการเป็นลูกจ้างของเงิน ไปสู่การเป็นเจ้านายของเงิน
ก่อนอื่นเลยนะคะ คลิปนี้ปักตะกร้าหนังสือในการพัฒนาตัวเองหลากหลายด้าน
ซึ่งบอสปีเตอร์ของพวกเราได้คัดสรรมาอย่างดี รายละเอียดเพิ่มเติมรอฟังท้ายคลิปได้เลย
อย่าลืมกดถูกใจแล้วไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ
และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือการลงทุน ที่เปรียบเสมือนห่านทองคำแห่งยุคดิจิทัล นั่นคือ ETF ที่จ่ายเงินปันผลเป็นรายเดือนค่ะ
ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังก่อนครับ ทำไมการได้รับเงินทุกเดือน ถึงทรงพลังกว่าการเห็นแค่ตัวเลขในพอร์ตโตขึ้น คำตอบคือ The Psychology of Cash Flow ครับ สมองของเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้เข้าใจมูลค่าสุทธิ หรือ net worth ที่เป็นนามธรรม แต่เราเข้าใจกระแสเงินสด หรือ cash flow ที่จับต้องได้ดีกว่ามาก เงินปันผลรายเดือนที่เข้าบัญชี มันคือเหียนทองที่เราเก็บได้จริง ๆ ที่ให้ความมั่นคงและสำเร็จที่แท้จริงมากกว่า
มันเหมือนการมีเงินเดือนอีกกระเป๋าหนึ่งจากพอร์ตการลงทุนของเราเลยนะคะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้น ในทางจิตวิทยามีทฤษฎีที่เรียกว่า mental accounting หรือการทำบัญชีในใจ ที่บอกว่าสมองเราจะแบ่งเงินเป็นหมวดหมู่ค่ะ
ใช่ครับ และเงินปันผลที่เข้ามาทุกเดือน จะถูกสมองจัดหมวดหมู่เป็นเงินโบนัสโดยอัตโนมัติทำให้เรากล้านำเงินส่วนนี้ไปลงทุนต่อได้ง่ายกว่าเงินเดือน ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเครื่องจักรของคุณผลิตเงินออกมา ร้อย บาทในเดือนแรก พอคุณเอาเงิน ร้อย บาทนี้กลับเข้าไปในเครื่องจักร เดือนถัดไปเครื่องจักรของคุณจะใหญ่ขึ้น และอาจจะผลิตเงินได้ ร้อยเอ็ด บาท นี่แหละครับ คือกลไกทางจิตวิทยาที่เร่งพลังของดอกเบี้ยทบต้น ให้เร็วขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว
พอเข้าใจพลังของมันแล้ว คำถามสำคัญก็คือ แล้วเครื่องจักรผลิตเงินสดเหล่านี้ มีรุ่นไหนให้เราเลือกบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ แต่ก่อนจะไปดูรุ่นต่างๆ ผมต้องเตือนถึง the yield trap หรือกับดักอัตราปันผลสูง ที่มือใหม่มักจะตกลงไปก่อนครับ
กับดักปันผลสูง แปลว่า ปันผลที่สูงมากๆ อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปหรอคะ
ถูกต้องครับ จำสมการนอกตำราข้อนี้ไว้ให้ดี ผลตอบแทนรวมเท่ากับกำไรจากราคาบวกเงินปันผลนะครับ การมองแค่เงินปันผลอย่างเดียว คือการมองสมการแค่ครึ่งเดียว บางทีปันผลที่สูงลิ่ว อาจจะต้องแลกมากับราคาของตัว ETF ที่ไม่เติบโต หรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเราได้เงินสดมาเรื่อยๆ แต่ตัวเครื่องจักรของเราอาจจะค่อยๆ เก่าลง งั้นเรามีเครื่องจักรรุ่นไหนให้เราเลือกบ้างคะ ที่สมดุลกว่านี้
เราแบ่งได้ สาม ประเภทหลักๆ ครับ หนึ่ง คือเครื่องจักรเทอร์โบ เช่น QYLD XYLD พวกนี้ใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Covered Call ซึ่งเหมือนการขายสิทธิ์ให้คนอื่นมาซื้อหุ้นของเราในอนาคต เพื่อเก็บค่าธรรมเนียมมาจ่ายเป็นปันผล ข้อดีคือปันผลสูงมาก แต่ข้อเสียคือเราอาจจะพลาดโอกาสทำกำไรสูงสุด ถ้าหุ้นตัวนั้นพุ่งแรงๆครับ
สอง นะคะคือเครื่องจักรไฮบริดสมดุลปันผลดี อย่างเช่น JEPI JEPQ รุ่นนี้จะคล้ายๆรุ่นเทอร์โบ แต่มีความสมดุลกว่า คือยังเปิดโอกาสให้เราได้กำไรจากราคาหุ้นที่สูงขึ้นได้บางส่วน เป็นตัวเลือกที่สบายใจแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ค่ะ
และ สาม นะครับ คือเครื่องจักรพลังงานสะอาดสำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงเลย ก็จะมี ETF ที่ลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างตั๋วเงินคลังระยะสั้น เช่น BIL ปันผลอาจจะไม่สูงเท่า แต่ก็เหมือนเหมือนการการันตีรายได้ที่มั่นคงและชนะเงินเฟ้อได้ครับ
เมื่อเราเลือกเครื่องจักรที่ชอบได้แล้ว เราจะนำมันมาสร้างเป็นโรงไฟฟ้าที่แข็งแกร่งได้ยังไงคะ
ด้วย สอง กลยุทธ์หลักครับ หนึ่ง คือ DCA หรือการทยอยลงทุนเป็นจำนวนเงินเท่า ๆกันทุกเดือน นี่คือการสร้างวินัยและถัวเฉลี่ยต้นทุนที่ดีที่สุด และ สอง นะครับคือ asset allocation หรือการผสมเครื่องจักรต่างรุ่นเข้าด้วยกันเพื่อสร้างพอร์ตที่เหมาะกับตัวคุณ เช่น อาจจะมีเครื่องจักรไฮบริด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และเครื่องจักรเทอร์โบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
ดังนั้นสมการของการสร้างกระแสเงินสดก็คือการเลือกเครื่องจักร หรือ ETF ที่เหมาะกับเรา และเดินเครื่องมันอย่างสม่ำเสมอด้วยวินัย
และนี่คือจุดที่หักมุมที่สุดครับ เป้าหมายของการสร้างเครื่องจักรผลิตเงินสด ไม่ใช่การรวยเร็ว แต่คือการซื้ออิสรภาพให้เร็วที่สุด อิสรภาพที่จะเลือกว่าจะทำงานต่อหรือไม่ อิสรภาพที่จะใช้เวลากับสิ่งที่รัก เงินปันผลรายเดือนไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือค่าจ้างที่อิสรภาพจ่ายให้คุณทุกๆเดือน มันคือคะแนนที่บอกว่าคุณเข้าใกล้อิสรภาพนั้นไปอีกขั้นแล้ว นั่นคือสมการนอกตำราครับ
และนี่คือทั้งหมดของสมการในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เครื่องมือกลับไปเริ่มต้นสร้างเครื่องจักรผลิตเงินสดของตัวเองกันค่ะ แน่นอนว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นเพียงข้อมูลเพื่อการศึกษานะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ
จำไว้เสมอนะครับว่าคำตอบที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากการท่องจำแต่มาจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องครับ
ถ้าคุณเห็นด้วยและไม่อยากพลาดสมการการเงินนอกตำราตอนต่อไป อย่าลืมกด subscribe ช่องสมการนอกตำรานะคะ
และสำหรับคำถามในวันนี้ เครื่องจักรรุ่นแรกที่คุณสนใจอยากจะนำเข้ามาในโรงไฟฟ้าของคุณ คือรุ่นไหนครับ เทอร์โบ ไฮบริด หรือพลังงานสะอาดครับ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถลองศึกษา ETF เหล่านี้ผ่านแอปพลิเคชันลงทุนที่เข้าถึงตลาดต่างประเทศได้ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพี่ตัวแปรและน้องยายไหม หวังว่าพี่ๆน้องๆนะครับจะได้สาระดีๆนะครับ ไปพัฒนาตนเองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และแน่นอนครับว่าเราก็มีหนังสือดีๆนะครับในการปักตะกร้านะครับ ซึ่งมาจากลิงก์ Official นะ และผมได้เลือกราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ให้พี่ๆน้องๆช้อปปิ้งได้อย่างสบายใจนั่นเอง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่เราฟังนะครับจากรายการสมการนอกตัวแปรครับ อ่านนะครับจากหนังสือเหล่านี้นะครับ แล้วก็ลงมือทำนะครับ มันจะทำให้เรานะครับสามารถนะครับไปพัฒนาตนเองต่อยอดได้ครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆ ทุกอย่างมันเริ่มจากการลงมือทำแต่ก่อนจะลงมือทำได้นะครับ พี่ๆน้องๆต้องมีแนวคิดที่ดีก่อนครับ แน่นอนครับว่ารายการสมการนอกตำราของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่องทางนั้นครับ รวมถึงการอ่านหนังสือเหล่านี้ครับ ซึ่งเรามีหนังสือต่างๆ หลากหลายด้านมากมายนะครับ ที่ปักตะกร้าไว้และที่ยังไม่ปักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารนะครับ ด้านจิตวิทยา ด้านแนวคิดที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงนะครับ ด้านการสื่อสารด้วยครับนะตรงนี้ต่างๆเป็นหนังสือที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ที่น่าอ่านกันทุกอย่างเลย และแน่นอนครับว่าถ้าพี่ๆน้องๆเนี่ยต้องการให้ผมรีวิวหนังสือเล่มไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามรวบรวมแล้วก็รีวิวให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่ามีหนังสืออะไรบ้างไปกัน